สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่โหมดของดวงความรักนะคะ รายปักษ์นะคะ คลิปนี้ความรักรายปักษ์ของคุณนะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ปักษ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะเลือกไพ่เองแทบดูดวงส่วนตัวไปเลยนะคะ ก็จะมี2กองนะคะ หัวใจสีทองแล้วก็หัวใจสีชมพูนะคะ มาให้คุณเลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงความรักของตัวเองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงในปักษ์นี้นะ 5 วินะคะ เริ่มเลยค่ะ โอเคนะคะ น่าจะ 5 วิได้แล้วเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น general reading นะคะ ยังไงก็หมอโบจะระบุทุกสถานะอยู่แล้วนะคะ นะว่า จะมีคำแนะนำอะไรนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันที่กองแรกก่อน หัวใจสีทองค่ะ มาค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ มาดูว่า ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะสว่างนิดนึง ปักแรกนะคะ ของหัวใจสีทองนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ใครสนใจนะคะที่ไปเป็นเพื่อนกันติดตามกันนะคะ ที่ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าหมอโบก็มี แฟนเพจนะคะ ชื่อว่า Bowe289 Tarot นะคะ แอดไปเลยนะคะ มีการจัดกิจกรรมดูดวงไลฟ์สดนะคะ แจกของรางวัลนะคะ อัปเดตทุกอย่างที่นั่นทุกวันนะคะ แล้วก็มี channel อีกช่องชื่อ Bowe284 Tarot นะคะ นะช่องนี้นะคะ Tarot 64 Love Healing ก็จะเกี่ยวกับความรักล้วนๆ แล้วก็คลิป Healing ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ คนที่เลือกกลุ่มแรกความรักจะเป็นยังไง ในครึ่งแรกนะคะ ของเดือนมีนาคมเนาะ Nine of Wands The Death Two of Swords อ่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ บางคนก่อนหน้านี้ก็แบบมีการเริ่มต้นอะไรมาแหละ บางท่านก็กำลังตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นะ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ล้วนๆนะ เหมือนเพิ่งเจอใครสักคนนะ เหมือนเพิ่งเจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่า ว้าว ทำให้คุณ สนใจทำให้คุณอยากรู้อยากเห็นนะคะ มีการสอดส่องกันเกิดขึ้น มีความรู้สึกคะนึงหานะคะ แต่บางครั้งทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ส่อง หรือบางคนนะคะ เพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างมา เป็นช่วงที่ intense ลึกซึ้ง แล้วก็เหมือนมีความแบบอาจจะจบด้วยการแต่งงาน แต่บางคนอ่ะ มันมีหลากหลายความสัมพันธ์ เดี๋ยวหมอโบจะแจ้งให้ดู มันเป็น energy ของ Devil เข้ามา ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเห็นแก่ตัวถูกเอารัดถูกเอาเปรียบไม่เปิดเผยคบซ้อนอาจจะจบได้ตรงๆนะคะ มันอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์ แต่สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็น energy ของ The Death เข้ามานะคะกำลัง 50-50 อยู่นะคะ กังวลใจกำลังตัดสินใจอยู่จะจบจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ความลับถูกเปิดเผยมี The Devil เข้ามา เอางี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ แจงไปทุกสถานะนะ สายโสดเป็นยังไงบ้าง คนที่เข้ามาดูกลุ่มนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุดิน มีความเป็นชาวธาตุดินสูงนะคะ กับธาตุลมนะคะ พฤษภมังกรกัน แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะสายโสดนะคะ มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ หรือว่าคุณไปชอบคนมีเจ้าของ หรือคนมีเจ้าของกำลังมองคุณกำลังเล็งคุณอยู่ก็ได้นะคะเอามาดูกันหน่อยว่าสายโสดจะเป็นยังไง คนที่มีคนคุยโสดแบบมีคนคุยคนมองเป็นยังไงบ้าง อ่ะกำลังจะมีการคุยกันกำลังจะมีการแบบเข้ามาจีบของใครสักคนหรือว่าได้มาคุยแต่อย่างที่หมอโบบอกไปอ่ะระวังเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้ หรือว่าเพิ่งอกหักมายังไม่ขาด แต่บางคนนะสายโสดที่มีคนคุยเพิ่งรู้ความจริงว่าเขามีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะโสดสนิทจะมีใครเข้ามาไหมคะ โสดสนิทจะมีใครเข้ามาไหมปักนี้ยังเป็นอะไรที่คุณยังเครียดอยู่ บางคนอาจจะเครียดในเรื่องของภาระปัญหาหนี้สินหรือว่าสุขภาพอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดี Hermit นี่น่าจะเก็บตัวมากกว่านะคะ แต่คุณน่าจะมีการแบบเฮ้ยก็ อยากปลีกวิเวกนะช่วงนี้มีความคิดเยอะแยะมากมาย อยากค้นหาคำตอบของชีวิตตัวเอง อยากหาทางออกอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะ หรือไม่คุณก็อยากจะแบบแค่โฟกัสที่เรื่องงาน แล้วก็อยู่กับครอบครัวดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะ ten of Wands นะคะ energy นี้เหมือนคุณ สายโสดน่าจะยังไม่ได้มีใครเข้ามานะหมอบอกว่าถ้ามีอาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไม่ว่างสักเท่าไหร่ หรือว่าคนที่แบบว่าหวังผลประโยชน์ซะมากกว่า อันนี้ก็ควรที่จะระวังนะคะ สายโสดน่าจะโฟกัสนะคะ คุณใช้ความคิดไปในเรื่องของหน้าที่การงานพอสมควรนะคะ แล้วก็ภาระนะคะ สายโสดยังไม่ใช่ช่วงนะคะ บอกตรงๆ ถ้าใช่ก็คืออาจ จะเป็นคนที่มาทำให้เราแบบเฮ้ยต้องหนักใจไปมากกว่าเดิม ก็ต้องระวังดูสถานการณ์ก่อนดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เพิ่งอกหักมานะคะ จังๆเต็มๆเลยเนี่ย คุณยังลืมเขาไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของเจ้า Devil นะคะ แล้วก็ energy เนี้ยมันลึกบาดแผลมันลึกพอสมควรนะคะ10 Four of Swords เนี่ยคุณกำลังแบบเยียวยาจิตใจอยู่นะคะมีความลับเกิดขึ้นนะคะความลับหรือว่าคนในความลับเขาเป็นคนที่อยู่ในความลับเราเราเป็นคนที่อยู่ในความลับเขานะคะ เหมือนคุณจะคิดออกแล้วล่ะว่าคุณควรจะทำยังไงนะคะแต่คือยังลืมกันไม่ได้เฉยๆเท่านั้นเองนะถ้าสำหรับคนที่เพิ่งอกหักมานะคะได้แค่ส่องเขาอย่างเงี้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนาะ อ่ะมาดูสำหรับคนที่มีคู่บ้างปักนี้เป็นยังไงคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงนะคะหรือการเข้าใจผิดนะคะขอดูหน่อยบางคู่ตรงๆแล้วมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะหรือเสน่ห์เป็นพิษนั่นเองมีคนมาชอบเราหรือว่า มีแบบคนพยายามจะป่วนความสัมพันธ์ของคุณอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คนที่มีคู่อยู่นะคะถ้าสมมุติว่าคุณดิวอยู่กับชาวทางไกลอะไรอย่างเงี้ยบางทีจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยหดหู่ผิดหวังเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ก็ พัฒนาไปได้นะคะถ้าคุณกับเขาคนนั้นเป็นคนทางไกลหรือคนที่แบบว่า พยายามเหมือน มันก็ยังมีความหวังอยู่ก็พัฒนาไปได้นะคะก็พัฒนาไปได้ก็ต้องใช้เวลานะคะแต่ส่วนใหญ่น่ะ คู่ของคุณหรือคุณน่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานหรือว่ามีเหตุส่วนตัวซะมากกว่านะคะทำให้ต้องเครียดต้องตัดสินใจแต่มันเป็นพันธนาการที่แบบว่า ไม่คุณก็เขาต้องมีความลับซึ่งกันและกันนะคะหมอโบเข้าใจว่าอย่างนี้นะเพราะมันขึ้นไพ่แห่งความลับเดวิลขึ้นมา7ดาบขึ้นมาแบบ เดทขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องตรงๆนะมันถึงเวลานะคะ ที่เราจะต้องเคลียร์สิ่งที่แบบมันซ่อนอยู่ใต้พรมนั้นนะคะ เนาะสำหรับคนที่มีคู่ความลับนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ เงินThree of Pentacles นะคะน่าจะพูดคุยตกลงกันในเรื่องของผลประโยชน์เงินหรือว่าไม่เปิดใจนะคะปิดกั้นกันบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปิดใจคุยกันไม่ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะดังนั้น Two of Cups สิ่งที่จะแก้ปัญหาได้ในปักนี้นะคะถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรต้องเปิดใจหันหน้ามาคุยกันอะไรที่เราแบบ บกพร่องอะไรที่เราขาดหายหรือไม่อะไรที่แบบว่าเขามีปัญหาเรามีปัญหาควรที่จะคุยกันนะคะ นะ สำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหมอบอกว่าสามารถจบได้มันมี The Death ขึ้นมาเลยนะคะความสัมพันธ์ที่มีปัญหาของคุณน่ะน่าจะเป็นแบบคบกับคนที่มีเจ้าของหรือว่ามีปัญหารักซ้อนมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันลืมยากมันทรมานนะคะ แต่มันก็เป็น energy ที่ความลับ มันอยู่ในความลับนะคะแต่ความลับนี้มันจะต้องตัดสินใจแล้วนะเรื่องนี้มันต้องตัดสินใจมันต้องเคลียร์มันต้องจบนะคะก็ถือว่าถึงเวลานะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่แบบ มีปัญหาหรือว่าไม่ชัดเจนบางท่านอาจจะดีอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะหรือทางไกลต่างชาตินะคะกรกฎมีนพิจิกหรือคนที่คล้ายๆคุณก็ได้นะคะบางท่านจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรานิดนึง นะคะ มีความแตกต่างกับเรานิดนึง แต่เดือนนี้ เอ้ยไม่ใช่แต่ปักเนี้ยหมอบอกว่าคุณจะมีความมุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นบางคู่นะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหาหมอบอกว่าคุณจะคลั่งไคล้กันมาก คุณจะคลั่งไคล้กันมากในเรื่อง 18 พุธนะคะเขาดู Knight of Wands มาบอกหน่อย Energy ของคุณนะคะ มันมีความพยายามกับความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ ในปักเนี้ย พยายามกับความสัมพันธ์ พยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะไกล่เกลี่ย พยายามที่จะจัดการหรือว่าแก้ไขสิ่งที่มันผ่านมาหรือเกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เองนะคะ Two of Pentacles เนี่ยน่าจะเป็นการ on on off off ยังไม่ได้มีความชัดเจนยังแบบ หาข้อยุติ หาข้อตกลงอะไรไม่ได้ ซึ่งมันอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องเครียดมากอะนะคะ เครียดพอสมควร การตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ move on หรือตัดสินใจที่จะคว้าโอกาส บางคนก็คืออาจจะเลือกใครสักคน บางคนก็อาจจะเลือกที่จะ ตัดใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย หรือเลือกที่จะเอาความถูกต้อง มากกว่าถูกใจ แต่คุณจะเลือกโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ นะคะ ว้าว คุณน่าจะเลือกโอกาสใหม่ หรือบางคนมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ สวยหล่อเลือกได้ The Moon น่ะ น่าจะมี2 choice นะ ที่อยู่ในความลับของคุณ บางคนน่ะ คนที่อยู่ในความลับนะคะ มี2คนแน่นอน <laughs> บอกว่า คุณน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือกนะคะ คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะเลือกใคร หรือถ้าคุณเป็นตกเป็นคนที่ ต้องเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกอะ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเลือกไม่ต้องเสียใจ แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่คุณเป็นคนเลือกมากกว่า ถ้าคุณเป็นตัวเลือกนะคะ หมอบอกว่าไม่ต้องเสียใจ มันถึงเวลาแล้วนะคะ เราแค่ healing ตัวเองนะคะ เรา move on นะคะ move on ไปแล้วชีวิตของเราอ่ะ คือจะไปได้ไกลมากกว่านี้ แค่คุณผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะคะ ผ่านความเจ็บปวดอะไรไปแล้วชีวิตคุณจะไปได้ไกลแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่ความรักสำหรับคนที่เลือกกลุ่มแรกหน่อยนะ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมภาษานะคะ หรือคนทางไกลนั่นแหละ นะคะ คนที่คุณดิวด้วยน่าจะเป็นชาว น่าจะเป็นคนที่มาจากอดีตชาตินะ คุณเคยเจอกันกับเขามาก่อนนะคะ แล้วความสัมพันธ์น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทางการเงินหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีนะคะ การพนันติดเกมหรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม แล้วมันมาทำให้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ หรือบางคนนะอาจจะมี ปัญหาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนโสด calling in นะ คนโสดนะคะ คุณอาจจะต้องแบบว่าเรียกหานะคะ หรืออธิษฐานหา benefit ในเรื่องของคู่ครองของคุณนะคะ คำว่า calling in เนี่ย คือเขากำลังจะมา แต่ยังมาไม่ถึง เราจะต้องเปิดใจ เราต้องเตรียมตัว เราต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ สำหรับคนที่คุณดิวอยู่ด้วย เขาคิดยังไงกับคุณ ถ้าคุณแบบดิวอยู่กับใครอยู่นะตอนนี้ บางคนเป็น energy ของ friend zone นะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็น energy ที่แบบว่าเพื่อนชอบเพื่อน ถ้าสมมติว่ามีใครสักคนแอบชอบคุณ เขาคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนในกลุ่มคุณนะคะ เป็น destiny ของคุณ เขามีความรักที่แบบ จริงใจปรารถนาดีให้คุณนะ ใครสักคนแอบห่วงใยคุณนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนคุณหมอโบรู้สึกว่ามันยังมีความห่วงใยกันอยู่ สามารถเลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ ยังห่วงใยกันอยู่ แต่ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเราที่โกรธเขาหรือเขาที่โกรธเราอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เฮ้ยเป็นเพื่อนกันก็ได้ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ เลิกกันได้ด้วยดี อะไรอย่างเงี้ย แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่เอา เลิกก็คือเกลียดเลยก็มีนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยเขายังหวังดี ในใจลึกๆของเขา เขายังแบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกับเราได้นะ ถ้าเรามีปัญหากัน เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนที่ปรึกษาได้นะ แต่สำหรับคนที่เราอยู่ด้วยกันกับเขาเนี่ย เป็น energy ที่แบบว่า เขารักคุณนะคะ เขาก็รักคุณแล้วเขาก็อยากทำดีเพื่อคุณด้วยนะคะ Page of Wands เขามีความจริงใจ อยากที่จะแบบว่าทำอะไรที่มันตื่นเต้นซึ่งกันและกันน่ะ รู้สึกปรารถนาดีนะคะ เอ็นดูเราตั้งแต่แรกพบเลยนะคะ อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ ในปักนี้เนาะ อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ ในปักนี้สำหรับความรักของคนที่เลือกหัวใจสีทองนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สำหรับปักนี้นะคะ สิ่งที่ คุณตัดสินใจอ่ะ มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่า มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจอะค่ะ มันเป็น Two of Swords นะคะ ตัดสินใจที่จะ move on ทำเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยนะ โอเคนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับกลุ่มแรกค่ะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกลุ่มที่2นะคะ หัวใจสีชมพู มาดูว่าความรักของคุณนะคะ ในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ วันที่1ถึง15 มีนาคมนะคะ 2565 นะคะ ขอดูพลังงานความรักของคนกลุ่ม2นะ General Reading นะคะ แล้วก็ทุกสถานะนะ มี หลายท่านนะคะ เป็นชาวราศีกุม สิงห์ธนูเมษนะคะ เข้ามาชม มาเลือกกลุ่มนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้ บางท่านอาจจะลดสถานะความสัมพันธ์ หรือมีการนิ่งๆนะคะ เบรก หรือว่า ไม่พัฒนาแช่แข็ง <laughs> ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบ เฮ้ย คุณเองนะ ตอนนี้เพิ่งผ่าน สิ่งที่คุณแบบหยุดชะงักมา แล้วก็มีความแบบคิดอยู่จะเลือกยังไง จะทำยังไง แบบยังลังเลยังสับสนกับช่วงเวลาที่รอคอยนะคะ แล้วบางคน ก็เหมือนรู้สึกว่า คุณต้องปรับตัว นะคะ คุณอาจจะปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือบางท่านอาจจะมีการ on on off off กับความสัมพันธ์เก่า แต่หมอโบมองเห็น energy the fool ขึ้นมาเป็นการเริ่มต้น การ move on การเริ่มต้นนะคะ มี the sun เข้ามา the devil เข้ามา หลายท่านนะคะกำลังจะ move on ชีวิตของคุณถ้าคุณ move on คุณจะสดใสมากๆเลยนะคะ energy ที่มัน on on off off นะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานของ toxic relationship หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้เราไม่มีอิสระกับพันธนาการแบบ อะไรนะ คู่เวรคู่กรรมเหรอ มันบางคนก็เพิ่งผ่านการแบบสูญเสียเสียใจผิดหวังอกหักนะคะ ถูกทิ้งมาอย่างนี้ก็มี นะ แต่หมอโบรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณรอคนเก่าของคุณนะ หมอโบว่าคนเก่ากำลังกลับมานะคะสำหรับบางท่านนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เต็ม10สักเท่าไหร่ บางคนก็แบบ มีการย้อนกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะ ก็ดูเหมือนจะมีความสุข แต่ก็ดูเหมือนจะมันมีความปนปน unhealthy อยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เหมือนแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอ่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ หมอบอกว่าเอามาเริ่มกันตั้งแต่สายโสดก่อนแล้วกัน สายโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสด คนโสดว้าว เสน่ห์แรงมากนะคะ คนโสดเสน่ห์แรง คนโสดเนี่ยน่าจะเหงาได้สักพักหนึ่งแล้วไหมอ่ะ บางคนโสดได้นาน บางคนก็เพิ่งโสดมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนเพิ่งแบบโสดนะ <laughs> นะคะ แต่คุณมีเสน่ห์มาก ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมมีอยู่แต่คุณไม่ได้มอง คุณไม่ได้สนนะคะ บางท่านอาจจะมีคนมาชอบมามองคุณผ่านโซเชียล แต่คุณไม่ได้มองไม่ได้สน หรือ คุณอาจจะเพิ่งผ่านการบาดเจ็บมา อย่ามายุ่งกับฉันเนี่ย ฉันยังแบบไม่สนใจ เงี้ย หรือว่าคุณก็อาจจะรอคอยใครสักคนอยู่ก็ได้นะคะ สายโสดเนี่ย ถ้ามีก็น่าจะเป็นพวกเก่าๆวนกลับมานะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยเขาคิดยังไงกับคุณน่ะ คนโสดที่มีคนคุยบางท่านน่าจะดิวอยู่กับชาวธาตุดินคุยอยู่กับคนธาตุดินนะคะ เนาะก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าคุณคุยกับคนมีเจ้าของหรือเปล่านะคะ ต่างชาติหรือไม่ก็คนที่แบบมีอายุมากกว่าคุณอย่างเงี้ยก็ต้องระวังดีๆในเรื่องของการหึงหวงหรือว่า รอดูก่อนว่ามันชัดเจนหรือไม่ชัดเจนค่อยๆใช้เวลานะคะ ถ้าคุณแบบคุยกับใครอยู่นะคะ ระวังแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ดูทั้งสดใสด้วย แต่มันก็ยังมีเดวิลอย่างเงี้ยเขาอาจจะมี ใครสักคนที่เขาคุยซ้อนหรือตัดใครยังไม่ขาด หรือว่าตัวคุณเองอย่างเงี้ยตัดใครยังไม่ขาดก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าจะมีใครเข้ามาหมอบอกว่าถ้าคุณแบบดำเนินชีวิตไปแบบเฮ้ยมีความสุขอะทุกอย่างรุ่งเรืองมากมีเดอะซันเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของเงินกำลังปังนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นอย่างเงี้ย มีโอกาสได้เริ่มต้นอยู่ แต่ก็ต้องแบบเฮ้ยระวังเจ้า Devil นะคะ Devil ตรงนี้ก็คือแบบอาจจะเป็นพันธนาการที่แบบว่า ตัวเราเองยังไม่ได้เคลียร์เท่าไหร่อ่ะเหมือนคุณไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่เหมือนยังอยากที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รอบด้านของตัวเองก่อนนะสายโสดนะคะ ปักนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าคุณก็มีความสุขกับการแบบอยู่ตัวคนเดียว นะคะคือยังรักความเป็นอิสระอยู่นะคะ มาสำหรับคนที่มีคู่บ้างนะคะคนที่มีคู่เป็นไงบ้างคนที่มีคู่นะคะในเดือนนี้ในปักนี้นะคะบางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็นแบบทางไกล ไม่ใช่ต่างชาติหรือว่าคนที่มีอายุมากกว่านะคะ คนที่มีคู่หมอบอกว่าเฮ้ยคุณมีความสุขนะ10ถ้วยขึ้นมามีความอบอุ่นมีความสุขดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ปรับตัวเข้าหากันได้แต่อาจจะมีในเรื่องของอีโก้ใส่กันคำพูดบางครั้งนะคะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยความสุขไม่รู้ว่าใครสักคนจะแต่งงานหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงานหรือเปล่านะคะกำลังหลงไหลกันนะสำหรับคนที่มีคู่ บางคนเพิ่งคบกันเพิ่งคุยกันเนี่ยโอ้ย รู้สึกว่า มันเหมือน <laughs> สายข้างเลิฟอ่ะ ข้างรักข้างเลิฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณดิวด้วย8ถ้วยนะคะบางครั้งเขาก็มองคุณว่าคุณไม่ให้ความสนใจไม่ให้เวลานะคะบางทีคำพูด ที่มันแบบแรงๆกระแทกใส่กันอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะ นะ เขายัง ถ้าคุณไกลกันเขาโหยหาคุณนะคะถามว่าถ้าเป็นแบบคนที่อยู่ด้วยเนี่ยหมอโบก็ว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ สำหรับคนที่แบบห่างหายไปอะ on on off off อยู่เนี่ย มันยังตัดกันไม่ขาดนะก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะรอคอยกันกลับมาเจอกันอยู่2ดาบมีเกณฑ์การตัดสินใจอยู่คนที่เขา อาจจะห่างหายหรือ ไปไปมาๆอย่างเงี้ยกำลังที่จะตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะ เพราะมันเป็นแบบเฮ้ยยังตัดไม่ได้ยังมีคิดอยู่นะยังมีความแบบรักโลภโกรธหลงอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์จะวนกลับมาได้นะคนเก่าๆนะคะ มาดูว่าเดวิลมาบอกอะไร Eight of Swords นะคะควรที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะในเรื่องของคำพูดคำจา การแบบไม่เข้าใจกันความเห็นแก่ตัวความต้องการของอีกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือควรที่จะปรับตัวเข้าหากัน นะคะมันจะทำให้เฮ้ยเรารู้สึกมีความสุขการเดินทางนะคะถ้าคนที่มีคู่นะคะแนะนำให้เดินทางท่องเที่ยวใช้เวลาไปช้อปปิ้งด้วยกันหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมนะคะสำหรับคู่รักอย่างเงี้ยมันจะทำให้ ทัศนคติหรือความรู้สึกเปลี่ยนนะคะในปักนี้นะคะ เนี่ยที่จริงพวกคุณก็มีความเป็น passion มีไฟมีแรงปรารถนามีความปลื้มกันพอสมควรนะคะแต่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันขาดหายอะไรบางอย่างไปอ่ะควรที่จะเติมให้กันนะคะ อ่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีเกณฑ์เลิกไหม ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีมือที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทรหดอยู่นะเจอบททดสอบบางคนก็ระยะทางทางไกลเป็นช่วงที่หาคำตอบอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นรัก สามเศร้านะคะถ้าสมมุติว่าเป็นรักสามเศร้าเนี่ย ก็เหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็มีความหวังอะนะคะว่าจะรอคอยการตัดสินใจที่จะถูกเลือกอย่างเงี้ยค่ะ เครียดมากๆนะรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ เหมือนหวังอธิษฐาน คือหวังจะสมหวังอะกับความรักเนี้ยหวังว่าจะแก้ปัญหาหวังว่าจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้มันเป็นเดวิลเนาะมือที่3บุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยความจริงการตัดสินใจความถูกต้องมันจะเหมือนมันจะผุดขึ้นมาในปักนี้ทำให้เราเครียดนะคะ เขาคิดยังไงกับเรารักสามเศร้าหรือไม่ชัดเจนมันเหนื่อยเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยจริงๆนะคะ เขาเองก็เหนื่อยหนึ่งผู้คุณใกล้สู่คำว่าจบแล้วอะนะ ในปักนี้ มีแบบเข้าสู่การจบแล้วก็การทำให้สถานการณ์มันเป็นปกติอะนะคะในปักนี้นะ โอเคขอดูไพ่ความรักหน่อยนะ ขอดูไพ่ความรัก ก็ take a step นะคะ ความรักที่ดีสามารถเกิดขึ้นได้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยปรับตัวเข้าหากันนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า บางทีเราก็ อยากมีความสุขยังเอาแต่ใจบางโมเมนต์นะคะ บางทีเราก็ยังอยากที่จะ ให้เขาต้องการความให้เขาต้อง เดี๋ยวนะบางครั้งคุณอยากมีความสุขคุณอยากให้อีกฝั่งหนึ่งตอบสนองความต้องการของคุณน่ะไปไหนมาไหนบ้างหรือว่าใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนรักทั่วไปบ้างอย่างเงี้ย นะคะ มันต้องมีโมเมนต์นี้บ้างอะนะ สำหรับบางท่านควรที่จะรู้จักเขาให้มากพอก่อนนะคะเปิดใจคุยกันหรือแม้แต่แบบว่าเฮ้ยให้มัน รู้จักให้ลึกซึ้งก่อนที่เราจะแบบว่า ไปไกลมากกว่านี้นะคะก็ค่อยๆเป็นไปให้เวลาค่อยๆ พาเราไปนะคะสำหรับบางท่านนะ This could be the one นะคะสำหรับใครที่คุณรู้สึกว่าคุณคบแล้วเขาคนนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เขาคนนี้น่าจะ เป็นใครสักคนที่คุณคบมานานแล้วแล้วเขาก็ยอมคุณทุกอย่างอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำนะคะสำหรับ กลุ่ม2ในปักนี้หน่อยนะ คำแนะนำสำหรับความรัก พูดความจริงค่ะ พูดความจริงกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ กับคนที่เรารักอยากได้อะไร บอกความรู้สึกไป บอกความต้องการ บอกความจริง เพราะว่าความจริงวันนึงยังไง ก็คือความจริงวันยังค่ำนะคะ เนาะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ ในปักนี้ แล้วก็พยายามแบบว่า เฮ้ย พูดอะไรที่มันเป็นแบบขอบคุณซึ่งกันและกันบ้าง เขาทำดีให้เรา เราขอบคุณเขา มันเป็นเหมือนบางทีก็ชมเขาบ้าง บางทีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียนรู้ที่จะใส่ใจกันบ้างนะคะ ให้อภัยได้ก็ให้อภัยกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เป็นปักที่เราควรที่จะพูดความจริงนะคะ แต่ก็ให้ลดในเรื่องของคำพูดที่ขวัญผาซากลงบ้าง <laughs> นะคะ มันจะทำให้ผู้คุณแบบเฮ้ยตีกันได้นะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ